สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ประกาศจะ on air ซีรีส์เรื่อง Love on the Turquoise Land ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างนางเอกสาวสวย ตี๋ลี่เร่อปาจากซีรีส์สามชาติสามภพลิขิตรักเหนือเขนย และก็พระเอกหนุ่มเจินซิงซวี่จากซีรีส์ตงกงตำนานรักตำหนักบูรพา แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็รอรับชมกันได้เลย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้บน WeTV ซีรีส์เรื่อง Love on the Turquoise Land ก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อ เซี่ยวซีชิงหลาง หรือแปลเป็นภาษาไทยว่านกฮูกที่โผล่มาจากดินเขียวของนักเขียนเว่ยหวี ซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีลึกลับพลังเหนือธรรมชาติ นำแสดงโดยตี๋ลี่เร่อปา รับบทเป็นเนี่ยจิวหลัว ผู้สืบทอดคนสุดท้ายของตระกูลนักดาบแห่งกองทัพราชัน และก็เฉินซิงซวี่มารับบทเป็นเหยียนโถ นายน้อยจากตระกูลเศรษฐีที่ต้องการค้นหายาอมตะ ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณเถียนหลี่นะ ซึ่งตัวคุณเถียนหลี่เขาก็จะมีผลงานซีรีส์เช่น เทพเจ้าแห่งแม่น้ำซีซั่นหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด และซีซั่นสองในปี สองพันสิบเก้า เด็กที่สาบสูญในปี สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดก็คือเรื่องเงาหลังฝันในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้น ซีรีส์เรื่อง Love on the Turquoise Land ก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบสอง ตอนจบ แล้วก็กำหนดจะออนแอร์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ Love on the Turquoise Land ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ฉินโบราณ จินซีฮ่องเต้ทรงหมกมุ่นอยู่กับความเป็นอมตะ และก็มีเรื่องเล่าว่าเผ่าตี้เซียว ซึ่งเป็นเผ่ากึ่งอสูรนั้น หากใครได้กินเนื้อของมัน ก็จะมีอายุขัยยืนยาวนับหลายร้อยปี พระองค์จึงส่งกองทัพกองกำลังส่วนพระองค์ที่ถูกเรียกว่ากองทัพราชัน ออกไปค้นหาความลับของเผ่าตี้เซียว แต่ว่ากองทัพนั้นกลับสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ตัดมาจนถึงยุคปัจจุบัน เนี่ยจิ๋วหลัวรับบทโดยตี๋ลี่เร่อปา ศิลปินสาวคนสวยที่มีฝีมือด้านงานปั้น แต่ว่าแท้จริงแล้วเธอกลับเป็นทายาทรุ่นสุดท้ายของตระกูลนักดาบของกองทัพราชัน แม้ว่าเธอนั้นจะอยากอยู่อย่างคนปกติทั่วไป แต่ที่สุดแล้วก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวลึกลับในอดีตจนได้ เมื่อคนขับรถของเธอกลับหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยระหว่างการเดินทาง ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดและกลิ่นสาบอันแปลกประหลาด เธอจึงเริ่มออกสืบหาความจริง และระหว่างนั้นเธอก็เดินทางเข้าสู่ป่าลี้ลับ และได้พบกับเหยียนโถรับบทโดยเฉินซิงซวี่ นายน้อยจากตระกูลเศรษฐี ซึ่งเขาก็ได้ตั้งทีมออกตามล่าความลับของกองทัพราชัน และก็ยาอมตะ แต่ว่าระหว่างทางทีมของเขาก็ต้องเผชิญการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตลึกลับ สถานการณ์ก็บีบคั้นให้เนี่ยจิวหลัวและเหยียนโถต้องมาร่วมมือกันในการเอาชีวิตรอดจากป่าลี้ลับแห่งนี้ ในขณะที่ความจริงเบื้องหลังกลับเปิดเผยออกมาว่าตระกูลเหยียนนั้นกลับตกอยู่ภายใต้การปกครองและการควบคุมของหลินซีหลู หญิงสาวผู้ลึกลับที่มีพลังเหนือธรรมชาติ หรือว่าแท้จริงแล้วหลินซีหลูนั้นคือเผ่าตี้เซียวที่แฝงเข้ามาอาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์ เธอมีความต้องการอะไรกันแน่ ความลับของยาอมตะแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ขอเชิญรับชมกันได้ในซีรีส์ Love on the Turquoise Land วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ Love on the Turquoise Land แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ